พรุ่งนี้ไปไหนนะ
พรุ่งนี้ไปถ่ายดังเสือไปถ่ายไอ้นี่
fitting
นางเสือพี่แต่สวัสดี
จ้าขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามโมงอ่ะ
ดีแล้วเสร็จเร็วดีจัง กินมาแต่เช้าแล้วเหรอ
มาเก้าโมงค่ะ กลับไปนอนดีกว่าคือว่านอนน้อย
แต่เมื่อคืนเลิกเร็วนะ
สาม
เมื่อคืนเลิกเร็ว
สามทุ่ม
สามทุ่ม
น้องแต่งหน้าสวย
ใช่นี่
แต่งหน้าสวยมากรูปหน่อยได้ปะ
รูปตัว
ไม่ใช่หมายถึงถ่ายรูปพี่หยิบกดน้ำให้น้อง
นี่ไงแกะออกแล้ว
ไม่ใช่มันจะได้ไม่ต้องถือ
เป่าได้ไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องยกก็ได้ธรรมดาก็ได้
โอ้โห
หน้านะระยะโรคจิต
ระยะโรคจิตแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
ดีๆนะอย่าหลับนะ
จ้าร้อยสี่สิบ
ปกติเนอะ
อืมจ้ะ
อ่ะจ้ะขับรถ
เหยียบไม่รู้
บ๊ายบาย
เหยียบไม่รู้ตัว
เดี๋ยวก็โดนตัว